ยกสุดท้ายยกที่สามครับชาโด้ยกที่สองโดนนับแปดไปนะครับ เจอกับ มามูกาซูบายานักชกจากรัสเซีย เอาชาโด้เดินเข้าไปใส่เลยครับ มามูกาพยายามยิงมาก็ ต้องเอานับคืนครับ ถ้าไม่มีนับนี่ผมว่าชาโด้ดีกว่า แต่ถูกนับนี่ก็น่าต้องตามว่าครับ ตามเข้าไปแล้วยิงยิงหมัด เลี่ยงหมัดด้านซ้ายขวาซ้ายแม่มาบุก้าก็หลบไปหลบมานักชกรัสเซีย พยายามครับอ่า พยายามโอ้ยแม่โดนโดนสวนมาโดนเหมือนกันนะครับ อ่ายิงต่อยลำตัวไป ชาโดชาโดต่อยต่อย ต่อยต่อยต่อย มาบุก้ากับพี่สวนนะครับ อ่ามาบุก้าพยายามฮุกเอาก้าชาโดศอก ศอกเข้าไป อ่าครับศอกไปอีก อ่ามีมีมีกลับศอกกลับเหมือนกันเหมือนกัน ศอกนะอ่า ศอกไม่ได้กระแทกห้าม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 ศอกไทยทอย ได้ครับผิดกติกาศอกไทยทอยไม่ได้แม่ มาบุก้านี่จะมีศอกสวนเหมือนกัน ต่อยไปต่อยไป ตอนแรกมากันครับมาบุก้าไป ต่อยขวาไปมาบุก้ามีอาการเหมือนกันครับแต่ไม่ยอมหล่นครับ แม่ไม่ยอมหล่นนะครับ มาบุก้าโดนไปไม่หล่นนะครับอันนี้เสียหลัก มาบุก้าก็อ่อนแรงเหมือนกัน ต้องเล็งดีๆครับ แม่ ศาสตร์สงครามกำปั้นกันเลยครับ ก็คือชาโดนี่จะเล็งหมัดเป็นอาวุธทีเด็ดเออเออเจ้าหมัดอย่างเดียวเจ้าเจ้าคืน อ่าไม่กรรมการไม่นับนะครับถือว่าเสียหลัก บอกว่าลุกขึ้นมาพยายามสาวหมัดโต้เหมือนกันอ้าว นี่ไงหล่นไปก็คือพยายามจะสอกกลับแล้วก็ตัวเองก็ล้มเสียอาการ <coughs> อ้าวต่อย อ้าว กรรมการนับครับเพราะหล่นบ่อยแล้วกันเนี่ยกรรมการนับ อ้าวอ้าวโดนศอกไปโดนเข่าลอยไปเลยครับ ได้คนละนับอ้าว เต้ครับ หมดยกครับ โอ้โหเสียเทกันหนักเลยครับ โอ้ยกสอง ถูกนับยกสามได้นับ ยกห้าซูบายันนี่นักชกรัสเซียนี่ก็แบบป้อแป้ป้อแป้ ก็ถึงจะได้คนละนับก็เชื่อว่า ชาโด้น่าจะเข้าวินนะครับ ลองดูแหมโดนโดนลงหล่นบ่อยกรรมการก็เลย อะไรก็พยายามจะ ลงไปนอนเหมือนอู้ครับกรรมการนี่ก็โดนหมัด หน่อยนึงครับ นี่เป็นไฮไลท์ยกที่สาม ต่อยขวามีอาการแต่ไม่ยอมหล่นนะลูกนี้ไม่ได้หล่นนะครับ โดนแค่มีอาการ ต่อยสีข้างไป หล่นบ่อยคือล้มบ่อย คือล้มบ่อยกรรมการก็เลยนับเลยครับ ป้าป้าแป้ป้าแป้ก็ ผมเลย
After three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges
ก็เอกฉันท์ครับ
your winner by unanimous decision, Mamuka.
อ้าว มายกชนะไปนะครับ